ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็วาล์วตัว อ่าเล็กมินินะครับเล็กมินิปรับในของค่ายจิปาถะนะครับตอนนี้ก็เป็นงานเก่า ของลูกค้านะครับที่ส่งมาซ่อมบำรุงนะครับวาล์วตัวนี้ก็ยังเป็น อ่าวาล์วรุ่นเก่าอยู่นะครับ ห้องลมความยาวอ่าหกสิบมิลนะครับ ตัวนี้ ก็ส่งมาซ่อมบำรุงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถอดดูกันลูกค้าถอดแยกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็รักษาความชื้นได้ดีพอสมควรนะฮะ เราต้องแกะตัวถังนี้ออกมานะครับ อ่า ก็แกะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า มีขี้เกลือหรือว่าพวกสนิมเขียวอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นถังรูตูดมนจุดสามห้านะครับ ก็ดูแล้วนี่ก็ มีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็มาถอดดูชุดลูกสูบกันนะครับ เราก็ต้องใช้ครีมถ่างนะครับ อ่าหุบแหวนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวมันมันทำไม่ถนัดนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่านะครับ เราก็แกะไอตัว แหวนล็อกตัวนี้ไปแล้วนะครับ ล็อกลูกสูบนะครับ แต่ก็มาแกะชุด อ่านมหนูกันนะครับ ตรงนี้ด้านปลายเนี่ยเป็นนมหนูปรับ อ่าแรงดันแล้วก็ลดแรงดันนะครับ เพิ่มแล้วก็ลดแรงดัน ตัวนี้ยังเป็นนมหนูตัวเก่าอยู่นะครับ รูเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตัวใหม่เนี่ย อ่านี่ก็คือตัวเก่านะครับ ดู รูนมหนูนะครับ อ่าค่อนข้างกว้างตัวนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์จุด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด น่าจะได้นะครับ อ่านี่ตัวใหม่นะที่ผมสั่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ดูนะครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ ตัวนี้ อ่ารูลมเนี่ยก็จะเล็กขึ้นนะครับ จะลดปัญหาเรื่อง กลุ่มย้ายตามแรงลมในถังเนี่ย อ่าได้ดีกว่าตัวเก่านะครับ อ่าทีนี้เราก็ดันตัวชุดลูกสูบออกมานะครับ ก็หาอะไรที่มันอันนี้ ดันออกมานะครับ อ่านี่นะครับผม ชุดแหวนด้านในเนี่ยก็จะเรียงอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือหงายสองคว่ำสองหงายสองคว่ำสองนะครับ จน อ่าจนจนจนหมดนะครับ อ่าแล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ยจะมีหงายอยู่สาม สามตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือชุดแหวนนะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโอริงใหม่นะครับ ยกชุดนะครับ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ทำความสะอาดชุดบอดี้แล้วก็ตัวลูกสูบตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อ่านำมาประกอบกันนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไอตัว นี้ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่าค่อนข้างจะเป็นรอยแล้วนะครับ อ่าผมก็จะเอาจาระบีเนี่ยแต้มตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อเราจะติดไอ้ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เราใส่ทางด้านบนก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่าแค่ใส่ตัวนี้ก็ไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ดันตัวลูกสูบนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไอ้ตัว แหวนล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เราใช้ครีมถ่างเนี่ยนะครับ อ่า แหวนเข้าไปแล้วก็ใส่นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวเนี้ยอ้ามันออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน กลางอยู่ในล็อก อ่าในล็อกอยู่ในนี่ของมันนะครับ ในร่องของมัน อ่านะครับ เดี๋ยวเราก็ ใส่ตัว นมหนูชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ใช้ประแจไขควงปากแบนนะครับ ขันเข้าปกติได้เลย รู้สึกว่าฝืดๆเนี่ยก็เราถอยหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าตอนใส่เนี่ยต้องทำความสะอาด อ่าให้เรียบร้อยแล้วก็เมื่อหมุนเข้าไปสุดเนี่ยให้เราหมุนออก นะครับ นับไม่ได้สัก สองรอบนะครับ ประมาณสองรอบครึ่งนะครับ แรงดันก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าพันกว่าพันห้าพันหกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้หลอดเทสเนี่ยดูเอาอีกทีหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็จะชะโลมน้ำมันเอาไว้นะครับ เพื่อลดการเกาะของ อ่าคราบน้ำและก็คราบไอ้น้ำมันนะครับ ที่ก่อให้เกิดขี้เกลือนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ อันนี้ให้อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปิดมันนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ประมาณเนี้ย ถ้าหมุนสุดเนี่ยมันยุเอียงแบบนี้นะ เราสามารถที่จะถอยออกมาหน่อยหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวพอเราเติมลมเนี่ย อ่า ลมเนี่ยก็จะดันโอริงมาอัดกับเกลียวนะครับ ทำให้มัน อ่า มันแข็งโดยอัตโนมัติของมันนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเกจตัวนี้ด้วยนะ เกจตัวนี้เริ่มค้างเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีลมอยู่นะครับ การปรับเล็กตัวนี้หมุนเข้าก็คือ อ่า ลดแรงดันนะครับ คลายออกหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาก็คือเพิ่มแรงดันนะครับ ในกรณีที่ว่าเราจะ ลดแรงดันหรือว่าเราหมุนเข้าเนี่ยให้คลายลมตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อลดปัญหา อ่า ซุปเปอร์ลีนเนี่ยเป็นรอยเพื่อป้องกันเล็กไหลนะครับ ห้องลมตัวนี้นะครับ หกสิบ มิลเนี่ย แต่ตัวใหม่เนี่ยก็เป็น เจ็ดสิบ มิลแล้วครับ ยาวกว่าเนี้ย เมื่อเทียบกับตัว เมื่อเทียบกับตัวปรับนอกนะครับ ก็คือ อ่า ความแรงเนี่ย เทียบกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ห้องลมโตกว่านะครับ เมื่อตั้งเล็ก อ่า แล้วก็เกณฑ์หรือว่าแรงดันความยาวลำอะไรเท่ากันเนี่ย ตัวเล็กปรับในตัวนี้ที่สวมกับห้องลม เจ็ดสิบ มิลเนี่ย ก็จะมีความแรงแรงกว่าตัววาล์วเล็กปรับนอกตัวนั้นนะครับ เพราะห้องลมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโตกว่านะครับ อันนี้เทียบมาก็ แต่ว่ามันไม่ค่อยสะดวกเวลาเราซ่อมรอยอะไรนะครับ ไม่มีวาล์วคอถังนะครับ จะปรับแรงดันอะไรเนี่ย เราก็ต้อง อ่า มีหลอดเทสนะครับ ในการปรับแรงดันนะครับ วันนี้ก็ มาให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ใครเดินทางกลับบ้านเนี่ย ก็ขอให้เดินทาง อ่า ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ ขับรถขับลาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ กลับต่างจังหวัดกลับไปหาครอบครัวนะครับ ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ ส่วนคลิปที่ผมลงเนี่ยก็เป็นคลิปเก่าๆนะครับ อาจจะมีบ้างอีกคลิปสองคลิปนะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิปกันให้ชมนะครับ ก็เป็นคลิปเก่าๆ ตอนนี้คือไม่มีงานอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ อ่า เดินทาง กลับถึงบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ